บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวอีกแล้วค่ะ ในกรณีได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินในส่วนของการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ท่านต้องทำอย่างไร ประกันสังคมชี้แจงชัดปรับเปลี่ยนกำหนดวันจ่ายเงินได้ทุกคนหากได้รับสิทธิ์ ถ้ายังไม่ได้รับเงินจะมีการโอนซ้ำในทุกๆวันพฤหัสบดี และถ้าหากใครขึ้นสถานะได้รับสิทธิ์จากทางประกันสังคมแล้ว แต่พบว่าเงินยังไม่ถูกโอนเข้าบัญชีของท่าน ให้ท่านตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของตัวเองโดยด่วนบอกเล่าข่าวดีมีข้อมูลข่าวสารการได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน และทำอย่างไรถึงจะได้รับการโอนเงินมาฝากคุณผู้ชมค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่าน โอนไปเรียบร้อยสำหรับกลุ่มแรกในการเยียวยาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทั้งหมด 29 จังหวัดในพื้นที่สีแดง ใครบ้างที่ได้รับสิทธิ์ในกลุ่มแรกก็คือ 13 จังหวัดแรกที่ตัดรายชื่อภายในวันที่ 31 กรกฎาคม นั่นก็คือกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และอยุธยาค่ะ ในส่วนของ 16 จังหวัดหลังที่ตัดรายชื่อภายในวันที่ 3 สิงหาคม 2564 ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดกาญจนบุรี นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ตาก เพชรบูรณ์ เพชรบุรี ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี สมุทรสาคร สุพรรณบุรี และอ่างทองค่ะ ทีนี้มีคุณผู้ชมเกิดคำถามขึ้นในใจว่าในกรณีได้รับสิทธิ์แต่ว่าท่านยังไม่ได้รับการโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทเข้าบัญชีเลย ท่านต้องทำอย่างไร ประกันสังคมชี้แจงชัดนะคะ ให้ท่านตรวจสอบข้อมูลตัวเอง ว่ามีการเปลี่ยนชื่อหรือไม่ เปลี่ยนนามสกุลหรือไม่ และให้รีบแก้ไขแจ้งไปที่สำนักงานประกันสังคม ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1506 ค่ะ หรือสำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศก็ได้นะคะหรือว่าให้ท่านตรวจสอบการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ ว่าท่านผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคารใด แล้วรอการโอนครั้งใหม่ ซึ่งจะมีการโอนทุกๆวันพฤหัสบดีสำหรับมาตรา 39 และมาตรา 40 จนกว่าจะได้รับสิทธิ์ ซึ่งในการโอนครั้งนี้จะโอนซ้ำๆจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ค่ะ ซึ่งประกันสังคมก็ออกมาชี้แจงสาเหตุที่ปรับเปลี่ยนกำหนดวันจ่ายเงินหรือว่าวันทบทวนสิทธิ์เยียวยาสำหรับผู้ประกันตนให้เร็วขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าการปรับเปลี่ยนระบบการทำงานเกือบทุกวันและทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งใครที่ทบทวนสิทธิ์ในกลุ่มแรกสามารถเริ่มทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึงวันที่ 30 กันยายนค่ะ ส่วนใครที่ลงทะเบียนในกลุ่มที่ 2 สามารถเริ่มตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้ตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วทางสำนักงานประกันสังคมจะนำรายชื่อกลุ่ม 2 เข้าครม.ในวันที่ 31 สิงหาคม แล้วจะเตรียมจ่ายเงินไม่เกินกลางเดือนกันยายนนี้ได้รับเงินแน่นอนค่ะ บอกเล่าข่าวดีนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวมาบอกคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ